หนึ่งสัญญาณที่บ่งว่าการรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นของคุณมาถูกทางหรือผิดทางไปรักษาหลากหลายวิธีเลย เขามาด้วยอาการตัวเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ เขาอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เขามาหาตุ๊กเนี่ยด้วยปัญหาเรื่องของสองประเด็นหลักๆเลยคือ อันดับที่หนึ่ง คนไข้นะรู้สึกมีอาการชาลงขานะคะ จากสะโพกเนี่ยลงขาไปเลย แล้วก็ไปถึงฝ่าเท้านะคะ กับประเด็นที่สอง เขามาด้วยอาการตัวเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ ตัวเบี้ยว แล้วเวลาจังหวะที่น้องจะยกขาเนี่ย เขายกไม่ค่อยไหว ก่อนที่เขาจะมาเจอตุ๊กเนี่ย เขาอ่ะมีอาการปวดหลังมากเลยนะคะ มีอาการปวดหลังมากจนคนไข้เนี่ยนอนไม่ได้เลย แต่ณตอนนั้นอ่ะเขายังไม่มีชา แล้วตัวเขาก็ยังไม่เบี้ยว แต่ทีเนี้ยเขาก็มีไปรักษาหลากหลายวิธีเลย สิ่งที่น่าสนใจคืออาการปวดหลังมันหายไป แต่มันมีอาการชา ลงขาลงฝ่าเท้า มีอาการตัวเบี้ยวมาแทน แล้วปัญหาเนี้ยมันเกิดในคนไข้หลายๆคนเลย วันนี้ตุ๊กจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนไข้มันเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่หมอนรองกระดูกมันปิ้นออกมาเนี่ย มันจะมี ปัญหาหนึ่งตามมาก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อหลังอักเสบ คนไข้บางคนเนี่ยก็จะมีอาการปวดหลังหรือปวดสะโพก แต่อาการที่ร้าวลงขานะคะ มันหมายความว่าจากการที่แค่มันมีปัญหาเรื่องของกระดูกหมอนรองกระดูกที่มันเริ่มป่งๆออกมา แล้วมันมีหลังอักเสบเนี่ย มันเริ่มมีการกดทับเส้นประสาทมากขึ้นค่ะ อ่า อันนี้คือสัญญาณสำคัญเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่คนไข้ทำการรักษาหรือทำท่าบริหาร แล้วมันมีอาการเปลี่ยนจากอาการปวดหลังอยู่กับที่นะคะ หรือปวดสะโพก ทีเนี้ยมันเริ่มมีอาการปวดร้าวลงขา หรือมีอาการชา ร่วมด้วย นะคะ อาการพวกนี้ค่ะ เราเรียกว่า peripheralization คืออาการที่เกิดจากหมอนรองกระดูกค่ะ มันเคลื่อนมากขึ้น มันหลุดมากขึ้น แล้วมันมีไปการกดทับเส้นประสาทมากขึ้น มันก็จะมีอาการปวดร้าวลงขาตามแนวของเส้นประสาทที่มันถูกกดค่ะ อันนี้นะคะคือสัญญาณที่ อาการหมอนรองกระดูกที่เป็นมากขึ้น ถึงแม้แต่ว่าอาการชานั้นจะแค่เบาๆ รำคาญรำคาญเหมือนมดไต่เบาๆ หรือแค่รู้สึกหนาๆที่เท้านะคะ แต่อาการปวดหลังเนี่ยมันหายไป เมื่อไหร่ที่อาการอ่ะมันลงไปด้านล่างมากขึ้น อ่ะ ลงไปด้านล่าง จากหลังไปสะโพก ลงตรงนี้ ลงขา ลง ขาด้านล่างหรือยิ่งลงเท้าเนี่ย ยิ่งลงเท้าเมื่อไหร่แม้แต่นั่นเป็นสัญญาณที่บ่งว่าหมอนรองกระดูกมันหลุดออกมากดทับเส้นประสาทมากขึ้นค่ะ เราเรียก peripheralization นะ ทีนี้แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเกิดคนไข้รักษาถูกวิธีมาถูกทาง มันจะเป็นอาการแบบนี้ค่ะ จากที่มันมีอาการปวดร้าวลงขาหรือชาขา อาการพวกนี้ค่ะ มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันก็ค่อยๆขยับขึ้นมา อาจจะชาแค่ หนึ่งถึงสอง คะแนน อ่ะ แล้วมันค่อยๆขยับขึ้นมา จากที่ชา หนึ่งถึงสอง คะแนนเนี่ย เป็นแค่รำคาญรำคาญนะ แต่มันขยับขึ้นมาปวดหลังแทน แล้วปวดหลังเนี่ย ห้า คะแนน หก เจ็ด แปด คะแนนเลย แต่ไม่มีอาการชา ไม่มีอาการร้าวลงขา แต่มันขึ้นมาอยู่ตรงกลางตรงนี้มากขึ้น อันนี้คือสัญญาณที่บ่งว่าคุณรักษามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาณของอะไร มันเป็นสัญญาณของเส้นประสาทที่มันถูกกดทับน้อยลง อ่า มันเป็นสัญญาณของเส้นประสาทที่มันถูกกดทับน้อยลง เพราะฉะนั้นคนไข้จะไม่มีอาการชา ไม่มีอาการร้าวลงขา นั่นหมายความว่าหมอนรองกระดูกของคุณได้เข้าที่มากขึ้น กดทับเส้นประสาทน้อยลง เราเรียกว่าอาการ centralization คืออาการมันจากข้างล่างเนี่ยมันขึ้นมาข้างบนมากขึ้น อาการ centralization คืออาการที่บ่งว่าคุณมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ